เสียงเครื่องยนต์ของรถบรรทุก6 ล้อคำรามก้องกลางดึกขณะที่ลุงยศประคองพวงมาลัยไปตามถนนเปลี่ยวแสงไฟหน้ารถส่องไปข้างหน้าเผยให้เห็นทางที่ทอดยาวไร้ผู้คนถนนสายหลักอ้อมไกลเกินไปและเวลาก็ไม่เป็นใจลุงยศจึงตัดสินใจเลี้ยวเข้าสู่ทางลัด เส้นทางที่มีแต่คนเตือนว่าอย่าใช้ตอนกลางคืน เรื่องไร้สาระลุงยศพึมพำกับตัวเองเขาขับรถมาตลอดชีวิตคุ้นเคยกับเส้นทางทุกสายไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่าการมาส่งของสายแล้วโดนหัวหน้าด่า แต่เมื่อรถเข้าไปลึกขึ้นถนนเริ่มแคบลงต้นไม้สองข้างทางสูงทึบจนบดบังแสงจันทร์สายลมพัดผ่านทำให้ใบไม้เสียดสีกันเกิดเสียงแปลกๆเหมือนเสียงกระซิบ ผ่านไปสักพักข้างทางเริ่มมีเศษซากรถที่ประสบอุบัติเหตุบางคันพลิกคว่ำบางคันถูกเผาไหม้เป็นโครงเหล็กผุพังเห็นแล้วชวนให้รู้สึกอึดอัด สงสัยคนขับหลับในกันเองลุงยศพยายามหาเหตุผลให้ตัวเองไม่รู้สึกกลัว ศาลร้างปรากฏขึ้นในระยะสายตามันตั้งอยู่ริมถนนตัวศาลผุพังมีผ้าสามสีซีดๆพันอยู่รอบเสาโต๊ะเครื่องไหว้ที่อยู่ด้านหน้าเต็มไปด้วยฝุ่น และใบไม้แห้งแต่สิ่งที่ทำให้ลุงยศใจคอไม่ดีคือ มีธูปปักอยู่ในกระถางเถ้าธูปยังร้อนแดงเหมือนเพิ่งมีคนมาจุดไม่นานนี้ ลุงยศรู้สึกหนาววูบทั้งที่แอร์ในรถไม่ได้เย็นขนาดนั้นเขารีบเร่งเครื่องให้พ้นจากตรงนั้นแต่ทันใดนั้น ปัง เสียงดังสนั่นมาจากท้ายรถเหมือนมีอะไรบางอย่างกระแทกอย่างแรง ลุงยศสะดุ้งโหยงเขามองกระจกมองหลังเห็นเงาดำวูบผ่านท้ายรถไปแวบหนึ่งแต่พอมองอีกทีก็ไม่เห็นอะไรแล้ว เขาเริ่มไม่แน่ใจว่านั่นคือเงาของต้นไม้หรือ อะไรบางอย่างที่กำลังติดตามเขาอยู่กันแน่ ลุงยศเหยียบคันเร่งพารถออกจากศาลร้างโดยไม่หันกลับไปมองความรู้สึกไม่ดีเริ่มก่อตัวขึ้นในใจเขาพยายามหาเหตุผลให้ตัวเองเชื่อว่าเสียงกระแทกเมื่อครู่คงเป็นแค่กิ่งไม้ร่วงใส่รถหรือไม่ก็ถุงของที่บรรทุกมาเลื่อนกระแทกกันเอง แต่แล้ว เสียงกึกกึกดังขึ้นจากกระบะท้าย เหมือนมีบางอย่างกำลังกระดิกตัวอยู่หลังรถ ลุงยศเริ่มใจไม่ดีเขามองกระจกหลังอีกครั้งแต่แสงจากไฟท้ายรถแทบ ไม่ช่วยอะไรถนนเบื้องหลังมืดสนิทมีเพียงเงาต้นไม้ไหวเอ็นตามลมทว่ามันให้ความรู้สึกเหมือนบางอย่าง กำลังเคลื่อนไหวอยู่ในเงานั้น แม่งลมพัดแรงจริงลุงยศพยายามปลอบตัวเองแต่ในใจกลับรู้สึกว่าไม่ใช่แค่ลม ขณะที่ลุงยศกำลังตั้งสมาธิขับรถเสียงจากวิทยุในรถก็ดังขึ้นเอง ช่วยฉันด้วย เสียงแหบพร่าเบาเหมือนคนกระซิบอยู่ข้างหู ลุงยศสะดุ้งหันไปดูวิทยุมันยังอยู่ในโหมดปิดแต่เสียงนั้นยังดังต่อเนื่อง ฉันเจ็บฉันตายที่นี่ มือของลุงยศเริ่มสั่นเขารีบปิดสวิตช์วิทยุซ้ำไปมาแต่เสียงนั้นไม่หายไปแถมกลับดังขึ้นเรื่อยๆช่วยฉันด้วย ลุงยศเหยียบเบรกกระทันหันรถหยุดนิ่งกลางถนน เสียงจากวิทยุเงียบไปแล้วแต่เสียงใหม่กลับดังขึ้นมาแทน เสียงเคาะมาจากกระจกข้าง ลุงยศค่อยๆหันไปมองกระจกฝั่งคนขับ ข้างนอกมืดสนิทไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแต่บนกระจกกลับมีรอยมือเปื้อนโคลนติดอยู่ รอยมือนั้นค่อยๆเลื่อนลงเหมือนมีใครอยู่ข้างนอกแล้วค่อยๆถลายลงไปช้าๆลุงยศตัวชาไปทั้งร่างเขารีบเหยียบคันเร่งพารถออกไปโดยไม่คิดชีวิตล้อบดไปกับถนนเสียงดังสนั่นแต่สิ่งที่ทำให้เขาแทบหยุดหายใจคือ ในกระจกมองหลัง มีร่างของผู้หญิงคนหนึ่งนั่งนิ่งๆอยู่บนกระบะท้าย เธอใส่ชุดสีซีดผมยาวปรกหน้าตัวซีดขาวเหมือนไร้ชีวิตแต่ที่น่ากลัวที่สุดคือ เธอกำลังเงยหน้าขึ้นช้าๆและมองตรงมาที่ลุงยศ ลุงยศเหยียบคันเร่งเต็มที่หัวใจเต้นโครมครามเขาไม่กล้าหันไปมองกระจกหลังอีกแต่ ในหัวยังคงติดภาพหญิงสาวปริศนาที่นั่งอยู่บนกระบะท้ายรถ6 ล้อพุ่งทะยานไปข้างหน้าลมแรงพัดเสียงหวีดหวิวผ่านหูแต่ท่ามกลางเสียงลม เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากข้างหลัง เสียงนั้นไม่ใช่เสียงหัวเราะธรรมดาแต่มันเต็มไปด้วยความเย็นเยียบและเสียดแทงเข้าไปในกระดูก ลุงยศหลับตาแน่นสูดหายใจลึกพยายามควบคุมสติเขาเปิดไฟสูงเพื่อมองถนนให้ชัดขึ้นแต่ทันใดนั้น ข้างหน้ามีคนยืนขวางถนน เฮ้ย ลุงยศเหยียบเบรกสุดแรงจนล้อรถลื่นถลายฝุ่นฟุ้งกระจายเสียงยางเสียดสีกับถนนดังสนั่นเขากำพวงมาลัยแน่นเพื่อประคองรถไม่ให้เสียหลัก เมื่อรถหยุดนิ่งเขาหอบหายใจแรงพยายามตั้งสติแล้วมองไปข้างหน้า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ลุงยศจ้องออกไปในความมืดถนนโล่งไม่มีแม้แต่เงาคน เหงื่อเย็นๆไหลลงมาตามไหล่ผมมือของเขาสั่นจนแทบควบคุมตัวเองไม่ไหว เกิดบ้าอะไรขึ้นวะ ทันใดนั้นเสียงกระจกถูกเคาะ ดังมาจากข้างๆลุงยศสะดุ้งหันขวับไปมองหน้าต่างฝั่งผู้โดยสาร หญิงสาวชุดซีดคนเดิมยืนอยู่ข้างรถ เธอเอาหน้าแนบกระจกจ้องมองเข้ามาด้วยดวงตาว่างเปล่าผมยาวยุ่งเหยิงของเธอเปียกชุ่มเหมือนเพิ่งขึ้นมาจากน้ำมือซีดขาวของเธอค่อยๆยกขึ้น แล้วเคาะกระจกช้าๆก๊อกก๊อก ก๊อก ลุงยศแทบหยุดหายใจเขารีบหันไปบิดกุญแจเพื่อสตาร์ทรถแต่เครื่องกลับเงียบกริบไม่ติด ก๊อกก๊อก ก๊อก เสียงเขายังคงดังต่อเนื่องหญิงสาวยังยืนอยู่ตรงนั้น แล้วเธอก็เริ่มขยับปากเหมือนกำลังพูดอะไรบางอย่าง ลุงยศจ้องมองริมฝีปากของเธอขยับช้าๆ กลับไป เสียงกระซิบแผ่วเบาดังมาจากทุกทิศทางในรถกลับไปก่อนที่มันจะสายเกินไป ทันใดนั้นรถก็ดับสนิทไฟหน้าค่อยๆริบหรี่ ลงเหมือนมีบางอย่างสูบพลังงานออกไปทั้งหมด บรรยากาศเงียบสนิทมีเพียงเสียงลมหายใจหอบทีของลุงยศ เขากลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากมือกำพวงมาลัยแน่นพยายามไม่มองออกไปข้างนอก เงียบ จนกระทั่ง เสียงกรีดร้องแหลมสูง ดังลั่นขึ้นข้างหู อย่าเข้ามา ลุงยศสะดุ้งสุดตัวหันขวับไปมอง หญิงสาวหายไปแล้ว รถกลับมาติดไฟหน้ากลับมาสว่างเหมือนปกติทุกอย่างเงียบเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น ลุงยศไม่รอช้ารีบเหยียบคันเร่งเต็มที่พยายามออกจากเส้นทางนี้ให้เร็วที่สุด แต่แล้ว เมื่อขับผ่านศาลร้างอีกครั้ง เขาหันไปเห็นบางอย่าง ที่โต๊ะหน้าศาลมีรูปถ่ายเก่าซีดๆวางอยู่พร้อมกับพวงมาลัยเหี่ยวแห้ง ในรูปคือหญิงสาวคนเมื่อกี้ ลุงยศเหยียบคันเร่งเต็มที่มือของเขากำพวงมาลัยแน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้น ตามแขนหัวใจเต้นแรงแทบทะลุออกจากอก ภาพถ่ายหญิงสาวหน้าศาลร้างยังติดอยู่ในหัว เธอเป็นใครทำไมถึงเตือนให้เขากลับไปแล้วทำไมถึงมีรูปของเธอวางอยู่ที่นั่น ฟุก เงาดำวูบผ่านหน้ารถ เฮ้ย ลุงยศตกใจสุดขีดหักพวงมาลัยอย่างแรงรถเสียหลักหมุนคว้างไปกลางถนนยางเสียดสีกับพื้นส่งเสียงดังลั่นไฟหน้ารถกวาดส่องไปตามต้นไม้สองข้างทาง และเขาก็เห็น หญิงสาวคนนั้นยืนอยู่กลางถนน ผมของเธอปลิวไหวตามแรงลมดวงตากลมโบจ้องมองตรงมาไม่มีแววชีวิต ริมฝีปากของเธอขยับช้าๆเหมือนกำลังพูดอะไรบางอย่างแต่ไม่มีเสียงออกมา ลุงยศตกใจแทบช็อกเขาเหยียบเบรกสุดแรง แต่ไม่ทัน โครม ร่างของหญิงสาวถูกชนกระเด็นไปข้างถนน ลุงยศตัวสั่นเทาลมหายใจขาดเป็นห่วงๆเขายังไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง กูชนคนตายหรือวะ เขาลนลานปลดเข็มขัดนิรภัยมือไม้สั่นพยายามเปิดประตูลงจากรถ แต่ทันทีที่ก้าวลงมา ร่างของหญิงสาวที่ควรจะนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นหายไปแล้ว เหลือเพียงรอยเลือดจางๆบนถนนที่ค่อยๆซึมหายไปต่อหน้าต่อตาลุงยศ เขาเริ่มหายใจไม่ออกมือเย็นเฉียบราวกับถูกแช่ในน้ำแข็ง และแล้ว เสียงแหลมสูงดังขึ้นจากข้างหู มัน ไม่ใช่อุบัติเหตุ ลุงยศสะดุ้งสุดตัวหันขวับไปทางเสียงนั้น ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่แล้วกระจกมองหลังของรถบรรทุก สะท้อนภาพหญิงสาวคนนั้นนั่งอยู่เบาะหลัง ดวงตาของเธอจับจ้องลุงยศแล้วเธอก็เอื้อมมือเย็นเยียบมาทางเขา มัน ไม่ใช่ อุบัติเหตุ เสียงกระซิบยังดังก้องอยู่ในหัวของลุงยศเขาหอบหายใจแรงก่อนจะหันขวับไปมองกระจกมองหลัง หญิงสาวคนนั้นนั่งอยู่ที่เบาะหลังของรถ ใบหน้าซีดเผือดของเธอห่างจากเขาไม่ถึงคืบดวงตากลมโบเต็มไปด้วยความอาฆาตเลือดสีดำข้นไหลออกจากปากของเธอช้าๆร่างของเธอสั่นสะท้านราวกับถูกบีบคั้นด้วยความเจ็บปวด เธอค่อยๆเอื้อมมือซีดขาวมาทางลุงยศ ช่วยฉันออกไปจากที่นี่ ลุงยศใจเต้นแรงนี่ไม่ใช่แค่ผีหลอกแต่เธอกำลังขอความช่วยเหลือ เขาตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำ ขับรถย้อนกลับไปที่ศาลร้าง เมื่อลุงยศขับมาถึงศาลร้างอีกครั้งลมพัดแรงจนต้นไม้โอนเอ็นไปมาท้องฟ้ามืดสนิทไม่มีแม้แต่แสงจันทร์ เขาจอดรถแล้วก้าวลงมาด้วยขาที่สั่นเทาแสงไฟหน้ารถส่องไปยังศาลเก่าๆที่ดูเหมือนจะผุพังไปตามกาลเวลา แต่แล้วลุงยศก็เห็นรูปถ่ายอีกใบหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะบูชา เขาหยิบมันขึ้นมาและหัวใจแทบหยุดเต้น ในรูปเป็นหญิงสาวคนนั้นและรถบรรทุก6 ล้อที่เหมือนกับคันที่เขาขับ ข้างๆรูปมีข่าวเก่าที่ขาดวิ่นเขาค่อยๆอ่านมันด้วยมือที่สั่นเทา อุบัติเหตุสยอง หญิงสาวเสียชีวิตปริศนาหลังจากโดนรถบรรทุก6 ล้อพุ่งชนบนเส้นทางศาลร้าง คนขับหนีหายไร้ร่องรอยทิ้งศพหญิงสาวให้กลายเป็นเหยื่อคำสาป ลุงยศเบิกตากว้างนี่มันเรื่องเมื่อ10 ปีก่อน หญิงสาวคนนี้เคยถูกรถบรรทุกชนที่นี่และถูกทิ้งไว้โดยไม่มีใครช่วย เธอไม่ได้ต้องการหลอกใครเธอแค่อยากให้คนรู้ว่าเธอเคยตายที่นี่ มัน ไม่ใช่อุบัติเหตุ เสียงของเธอดังก้องอีกครั้งลุงยศมองไปข้างหลังหญิงสาวค่อยๆยืนอยู่ตรงหน้าศาลเธอไม่ได้ดูน่ากลัวอีกต่อไป แต่ในดวงตาของเธอเต็มไปด้วยน้ำตา ลุงยศกลืนน้ำลายนี่คือสาเหตุที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยที่นี่ วิญญาณของเธอพยายามเตือนทุกคน ไม่ให้จบชีวิตแบบเดียวกับเธอ ลุงยศยกมือไหว้ศาลด้วยความสำนึกผิดและพึมพำเบาๆ ขอให้ไปสู่สุคติ ไม่ต้องอยู่ตรงนี้อีกแล้ว ทันใดนั้นลมพัดแรงขึ้นเสียงกรีดร้องโหยหวนดังขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบสนิท หญิงสาวค่อยๆจางหายไปดวงตาของเธอไม่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นอีกต่อไปเธอยิ้มบางๆให้ลุงยศก่อนจะหายไปกับสายลม หลังจากวันนั้นลุงยศไม่เคยใช้เส้นทางนี้อีกเลย เขานำเรื่องราวไปเล่าให้ชาวบ้านฟัง และในที่สุดชาวบ้านก็ร่วมกันทำบุญให้หญิงสาวที่เสียชีวิตที่นี่ ตั้งแต่นั้นมาถนนเส้นนี้ก็ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุอีกเลย แต่บางคืนที่มีหมอกลงจัด คนขับรถผ่านศาลร้างบางคนบอกว่า พวกเขาเห็นหญิงสาวชุดซีดยืนอยู่ริมถนน มองดูรถที่ขับผ่านไปเงียบๆ ไม่มีใครรู้ว่าเธอไปสู่สุคติจริง ๆ หรือยังคงเฝ้ามองเส้นทางสายนี้ต่อไป